<coughs> โอเค ได้เวลาตอบคำถามละ พี่ชื่ออะไร ไม่บอกครับ อายุเท่าไหร่ 18 แล้วนะ อยู่จังหวัดไหน ไม่บอกได้ไหมอ่ะ อยากจะรู้ไปทำไมอ่ะ สวัสดีครับ ผมผู้ติดตามใหม่ครับ ขอบคุณครับ เหตุผลอะไรที่พี่ชอบเมะห้าแฝดครับ จริงๆ มันว่างนะ แล้วก็เลื่อนไปดู แล้วพอดูเสร็จปุ๊บ มันก็ติดขึ้นมาเลย ชอบตัวละครไหนมากที่สุดครับ อิซึกิ ทำไมถึงสนใจพากย์เสียง อ้อหาอะไรใหม่ๆทำดู แต่ก็ดันปังซะงั้น พูดที่รักหน่อย จะได้เสียงผู้ชายผู้หญิงล่ะ ชอบเมะเรื่องไหนมากที่สุด เจ็ดบาปครับ ชอบตัวละครอะไรมากที่สุด แล้วจิ้นใครในเรื่องห้าแฝดครับ ผมชอบอิซึกิที่สุดเลยนะ ผมจิ้นอิจิกะกับฟูทาโร่มากกว่านะ Q&A คิดยังไงกับยูซึบะที่ได้แต่งงานกับพระเอก ก็สมควรแต่งนะ เพราะว่านางก็เจอฟูทาโร่ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะ จะไม่ให้แต่งมันก็รู้สึกแบบรักสามเศร้ายังไงไม่รู้แฮะ Q&A พี่อายุเท่าไหร่ เหมือนตอบไปแล้วนะ มีแฟนยัง ฉันน่ะมีแฟนแล้วยังไงล่ะ ไอ้พวกดูห้าแฝดเนี่ยไม่มีแฟนละสิท่า
พี่จ๋าไปกินข้าวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ใช่เวลานี้ โอเค เราพูดถึงไหนแล้วนะ ชอบตัวละครไหนมากที่สุด อันนี้ไม่ได้ถามเรื่องห้าแฝดแล้วใช่ไหม ผมชอบอามาซาวะโคโคโระจากมังงะเรื่อง ผู้ชายจริงๆนะจ๊ะ เราไปหาดูนะ ผู้ติดตามถึง 1,000 คนทำอะไรอ่ะ ก็ถึงตอนนั้นแล้วค่อยคิดแล้วกัน ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะ พี่อวยคนไหนมากที่สุด อันนี้ห้าแฝดใช่ปะ ถ้าผมอวยผมก็บอกไปแล้วนะอวยอิจิกะ แต่ผมชอบอิซึกิ โอเค จบปะจ้ะ